สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูจาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ หลังจากชั่วโมงก่อนหน้านี้เราเรียนเกี่ยวกับการบอกตำแหน่งของสิ่งของต่างๆนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาบอกเกี่ยวกับอันดับที่ของสิ่งต่างๆนะคะ บอกตำแหน่งได้แล้ว เราต้องมาบอกว่าเป็นอันดับที่เท่าไหร่นะคะไปดูซิว่าครูจอยมีอะไรมาให้เด็กๆดูนะคะ มีการแข่งขัน โยนลูกบอลลงตะกร้านะคะ ผลการแข่งขันนะคะ ก็คือมีทั้งหมดสี่สีเป็นกีฬาสีโรงเรียนใช่ไหมคะ แข่งขันกันนะคะ สีเขียวได้คะแนนทั้งหมดสิบเจ็ดคะแนน สีชมพูได้สิบสี่คะแนน สีฟ้าได้สิบห้าคะแนน แล้วก็สีเหลืองได้สิบหกคะแนนนะคะ ทีเนี้ยคะแนนมันไม่ได้เรียงกัน เราไม่สามารถที่จะบอกลำดับได้ใช่ไหมคะ คุณครูให้เด็กๆหรือนักเรียนนะคะ เรานำมาเรียงกันใหม่ดีกว่า จำได้ไหมคะ การเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยใช่ไหมคะ มากที่สุดก็คือสิบเจ็ดสีเขียวใช่ไหมคะ อ่าลำดับที่สองก็คือสีเหลืองได้สิบหกนะคะ แล้วก็สีฟ้าได้สิบห้า สุดท้ายก็คือสีชมพูได้ที่สิบสี่ ถ้าเรามาเรียงลำดับอย่างนี้แล้วนะคะ เราสามารถบอกได้หรือยังคะว่า สีไหนเป็นลำดับที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อ่าเราบอกได้แล้วใช่ไหมคะหนึ่งสองสามสี่เพราะว่าเรานำคะแนนที่แต่ละสีได้มาเรียงลำดับกันแล้วจากมากไปหา นะคะจำนวนที่มากที่สุดก็คือเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ เป็นลำดับที่หนึ่งนะคะเรียงลงมานะคะ จากมากที่สุด ลำดับที่หนึ่งสองสามแล้วก็สี่นะคะ อ่ะทีนี้ พอเราได้ลำดับคะแนนจากสิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่แล้วเรามาตอบคำถามนะคะครูจะถามว่าสีเขียวโยนลูกบอลลงตะกร้ามากที่สุดก็คือสิบเจ็ดลูก เพราะฉะนั้นนะคะหรือดังนั้นสีเขียวได้ อันดับที่เท่าไหร่คะ อันดับที่หนึ่งเพราะว่าโยนลูกบอลลงตะกร้าได้มากที่สุดที่สิบเจ็ดลูกใช่ไหมคะได้มากที่สุดคือสิบเจ็ดลูกเพราะฉะนั้น สีเขียวก็คือได้ลำดับที่หนึ่ง นะคะ ได้ลำดับที่หนึ่ง อ่าต่อไปถ้าคุณจะถามลำดับที่สองคือสีอะไรคะ สีเหลือง เห็นไหมคะสีเหลืองโยนลูกบอลลงตะกร้าสิบหกลูก เพราะฉะนั้นสีเหลืองได้เป็น ลำอันดับที่ สอง นะคะ แล้วถ้าครูจะถามว่าสีฟ้าล่ะคะ สีฟ้าโยนลูกบอลลงตะกร้าได้สิบห้าลูก ดังนั้นสีฟ้าได้เป็นอันดับที่เท่าไหร่คะ ที่สาม เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆนำคะแนนมาเรียงกันอย่างนี้แล้ว เราจะสามารถนำมาเปรียบเทียบแล้วบอกอันดับที่ได้เร็วขึ้นนะคะ อ่า แล้วเรามาดูสิคะว่า สีชมพูโยนลูกบอลลงตะกร้าได้น้อยที่สุดก็คือ สิบสี่ ลูก เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่าสีชมพูได้ลำดับที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง สาม หรือว่า สี่คะ อ่า โยนได้น้อยที่สุดก็คืออยู่ในอันดับที่ สี่ นะคะ อ่า เสร็จแล้วมาดูนะคะว่า ในวิชาพละศึกษาเด็กๆเข้าแถวกันเพื่อโยนลูกบอลลงตะกร้านะคะ เด็กๆโยนลูกบอลลงตะกร้าด้วยกันนะคะ มีเข้าแถวทั้งหมดกี่คนเอ่ย มีเข้าแถวห้าคนก็มีแก้วตา มีป๋อ มีก้อง มีฟ้า แล้วก็มีแพร แก้วตาโยนก่อนเพื่อน ป๋อ ก้อง ฟ้า แพร นะคะ การโยน ใครครูจะถามก่อนว่าแก้วตาโยนลูกบอลเป็นลำดับที่เท่าไหร่ แก้วตาโยนลูกบอลเป็นคนที่หนึ่ง ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วแก้วตาก็ออกไปส่งลูกบอลให้กับใครเอ่ย ให้กับป๋อ ทีนี้ป๋อโยนลูกบอลเป็นคนที่เท่าไหร่คะ ป๋อโยนลูกบอลเป็นคนที่สอง โยนเสร็จก็ส่งให้กับกล้องแล้วไปต่อหลังแก้วตาต่อใช่ไหมคะ เมื่อกี้แก้วตาไปต่อหลังแพรแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปกล้องโยนลูกบอลเป็นคนที่สาม ฟ้าโยนลูกบอลเป็นคนที่สี่ แพรโยนลูกบอลเป็นคนที่ห้า อ่า โยนลูกบอลครบห้าคนแล้ว ใครจะเป็นคนโยนลูกบอลคนที่หกคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้การเวียนใช่ไหมคะ แก้วตาโยนลูกบอลเสร็จส่งให้ป๋อเสร็จแล้วไปต่อแถวกับแพร ป๋อโยนเสร็จส่งให้ก้องไปต่อแถวแก้วตา ก้องโยนเสร็จส่งให้ฟ้าไปต่อแถว ป๋อใช่ไหมคะ ฟ้าโยนเสร็จส่งให้แพรไปต่อแถวก้อง เพราะฉะนั้นคนที่หกต้องที่ต้องโยนบอลต่อไปก็คือแก้วตาใช่ไหมคะ จะเวียนกลับมา แล้วถ้าคุณจะถามว่าใครโยนลูกบอลเป็นคนที่เจ็ดล่ะคะ บอกได้ไหม อ่า เมื่อกี้แก้วตาโยนเป็นคนที่หก คนที่เจ็ดก็ต้องเป็นป๋อนะคะ ถ้าคุณจะถามว่าคนที่โยนเป็นคนที่แปดคือใครคะ ก้องใช่ไหมคะ เพราะเราโยนเสร็จแล้วเราต่อแถวกันเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าคุณจะถามเป็นคนที่สิบนะคะ คนที่สิบก็ต้องเป็นแพรใช่ไหมคะ โยนลูกบอลเป็นคนที่สิบนะคะ เด็กๆจะเห็นเลยว่าในการบอกอันดับที่ของสิ่งต่างๆนะคะ เราอาจใช้คำว่าอันดับที่ คนที่หรือชั้นที่นะคะ ในการบอกตำแหน่งของสิ่งของต่างๆนะคะ ให้เด็กๆลองฝึกกลับไปทบทวนดูและฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ หรือไม่ลองฝึกบอกอันดับที่จัดอันดับที่ของสิ่งของต่างๆในบ้านดูนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ